ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel KOK Time Machine นะครับ วันนี้ ก็ห่าง หายหน้าหายตาไปเป็นเดือนนะครับไม่ได้เห็นหน้าผมไม่ได้จะมาพูดเรื่องธรรมะนะครับวันนี้ ผมก็ได้ต้นมะลิมา เพราะพิษโควิดนะครับผมเลยไปเอาต้นมะลิมา120กว่าต้นนะครับ เนี่ยครับไม่ได้เจอกันนาน ผมก็ตากแดดบ่อยนะหัวผมก็เลยแดงนะไม่ใช่นะครับ ไปย้อมสีผมมานะครับ แล้วก็ดูเดเป็นทรงโจรนะครับ โอ้แล้วเราไปดู ดอกมะลิที่เราได้มาดีกว่านะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นต้นมะลิที่เราได้มานะครับ ก็จะเป็นกิ่งเล็กๆนะครับยังไม่ได้ออกดอกอะไร ก็เราต้องทำการเตรียมพื้นที่ก่อน กิ่งนี้มันก็ ใช้เวลาอีก 4-5 เดือนนะครับกว่าจะออกดอกแล้วเอาไปขายได้ มันต้องใช้ความอดทนมากเลยนะครับ การที่จะปลูกต้นมะลิ เดี๋ยวไปดูพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ ว่าเราทำไปถึงขั้นไหนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราเตรียมไว้นะครับเราก็ต้องขุดหลุม ไปเรื่อยๆนะครับให้ครบ120กว่าหลุมนะครับแล้วก็ ถางหญ้าออกไปนะครับเพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะมาก เราก็เลยต้องแซมๆเข้าไปนะครับ ในพื้นที่หน้าบ้าน แต่ดินมันจะแข็งนะครับช่วงนี้ ก็เลยต้องอดทนหน่อยผมก็ขุดมือผมแตกมาแล้ว นี่ครับมือ แตกหมด เราใช้เวลาหน่อยครับไม่เป็นไรครับ เพื่อผลผลิตที่ดีกิโลนึงก็แพงนะครับ ก็ ญาติๆเขาก็ทำนะครับ เขาก็ทำ กิ่ง วันหนึ่ง 4-5,000 กิ่งก็ได้วันละเป็นหมื่นแล้วครับกิ่งละ3 บาทมะลิ หาซื้อ ยากกว่าทองครับตอนนี้ มีแต่คนต้องการนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ที่เราจะทำ เดี๋ยว ยังไงก็ เดี๋ยวทำเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็มาดู อีกทีนึงว่ามันจะสวยขนาดไหนจะเรียงกันสวยขนาดไหนนะครับ ไอ้กิ่งเล็กๆนั่นนะครับเราจะเอาลงหลุม โอเคนะครับ แล้วเราก็มาเจอกันนะครับตอน ที่เราทำเสร็จนะครับ โอเคนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในที่สุด เราก็ทำ มะลิได้สำเร็จนะครับปลูกได้สำเร็จแล้ว เราก็ใช้เวลา2 วันนะในการทำ เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำนะเราก็มือใหม่ พอเราปลูกเสร็จนะครับฝนก็ตกเลยเราก็ไม่ได้ ต้องรดน้ำอะไรมากมาย ก็ มันก็ทำไม่ง่าย แล้วก็ไม่ยากนะครับการปลูกมะลิ แต่ก็ใช้ความอดทนหน่อย อันนี้ก็รออย่างเดียวครับว่า อีก 3-4 เดือนว่ามันจะร่วง หรือมันจะรุ่ง จะได้เงินหรือว่าไม่ได้เงินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าปลูกเสร็จเป็นยังไงนะ นี่นะครับ เราก็เอาลงดินเรียบร้อยแล้ว ลักษณะก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าบางต้น ผมก็ทำดินไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ ฝนมันตก ทุกวันนะครับ นี่ครับ แต่เป็นแนว แต่หญ้ามันก็เริ่มขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวว่างผมก็จะถางหญ้าออกหน่อยนะครับ มีบางต้นมันก็ตายไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร มือใหม่ นี่นะครับ พื้นที่ที่เราทำ หญ้ามันเริ่มขึ้นแล้ว นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ดีหน่อยนะครับ หญ้ามันก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เป็นดินที่สวยอยู่นะครับ ก็ รอเวลามันโตนะครับ ทำไปเราก็ดีใจนะที่เราทำเสร็จ ไม่เคยทำนะครับ ก็ดู ก็การปลูกนะครับ เราก็ขุดหลุมเสร็จใช่ไหม ขุดหลุมเสร็จแล้วก็ โรยขี้วัวขี้ควายลงไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลบ แล้วก็ ไม่ต้องเอากิ่งมันพวกดินพวกอะไรลงไปเยอะนะครับ เอาแค่ประมาณรากลงไป เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็มาติดตามกันว่า ต้นมะลิเราอ่ะ จะออกผลหรือไม่ครับ สวยหรือไม่สวยก็ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วเราวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ